สวัสดีครับผมวุฒิสราวุฒิมณีสายจากโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะ รินจิติมาจากอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เราได้มากิจกรรมจิตอาสา มาดูภาพยนตร์ปริศนาธรรมนะคะ สำหรับวันนี้ที่ได้มาหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จแล้วก็ได้ทั้งความรู้ในเรื่องศีลธรรมมุมมอง ทางด้านพลเมือง การเป็นพลเมืองดี ได้รับความรู้เยอะมากเลยอะค่ะ ความรู้สึกที่ได้มานะคะ คือจริงๆแล้วเพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะจิตอาสาครั้งนี้ แล้วก็ระยะทางในการเดินทางก็ค่อนข้างจะไกลมากด้วย แต่ก็รู้สึกดีมากค่ะที่ได้มาประทับใจมากค่ะ
ครับส่วนผมนะครับก็ ความรู้ที่ได้นะครับคือ ได้ รู้อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างในหลายมุมของ เกี่ยวกับประมาณการเมืองของต่างประเทศว่ามันเหมือนกับประเทศของเราไหมว่ายังไงฮะ ส่วนความรู้สึกที่ได้มาครับคือ รู้สึก ดีครับ แล้วก็ ระยะการเดินทางก็ไม่ไกลฮะ